สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสุผู้สุคนนะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูแซ่บๆคือเก่า กินจั่งใดก็บ่เบื่อครับ เมนูตำเฮาเลยล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตำปูนาดอง ใส่กุ้งกุ้งสดนี่ครับตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยนี่นะโอ้ ตำง่ายๆกินง่ายๆครับสตอเก้งน้อยก็ยังเหลืออยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องใส่เข้าไป แซ่บๆเลยนี่สตอกุ้งสดปูนานะครับ โอ้ยพี่น้อง สุดยอดอ่ะ กินแซ่บๆนำกันมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินกับข้าว หิวข้าวนึ่งข้าวแล้วใหม่ๆ จ้ำน้ำนัวก่อนเฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าครับ อืม อืม ใช่แล้วเส้น กินเส้นบางหุ่งก่อน <laughs> อุ้ย อื้อหือ ป๊าด อืม อิปูนา โอ้ อื้อหือ อืม กุ้งสด กุ้งเด้งๆนึบๆเลยพี่น้องเลย สุดยอด เม็ดกระถิน <laughs> เม็ดสตอ อืม โอ้แซ่บไปเลย ไม่ได้ว่าเอา สุดยอดเลย อืม อืม แซ่บดูดนิ้ว พี่น้องกุ้งตัวใหญ่ๆพาส อืม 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 โอ้ย แซ่บผักแซ่บแน่ อืม อืม แซ่บพี่น้องบ่ปากบ่เว้าเลยได้เก้งน้อยบ้านนะ อืม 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 ผักสลัดกรอบๆเข้ากันดีครับทั้งโหระพานำ มักกินครับเก้งน้อย หอมดี อืม อืม แซ่บดูดนิ้ว อืม โอ้เริ่มอยู่แล้วพี่น้อง กินคำใหญ่คำนัว เผ็ดเผ็ดแซ่บๆมันต้องกินแบบนี้นะครับมันจังแซ่บ อืม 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 ครับเนาะ สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง อ้าว ตำแบบ พอดีกินพอดีอิ่ม กินเรื่อยๆเนี่ยจังน้อยนะครับ โอ้ในการมีแห้งยาวโลด ซื่นส่วงนะครับเอ้าพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยก็อยู่แล้วได้เมนูแซ่บๆครับมาฝากพี่ต้อนน้องให้ได้เบิ่งให้ได้คิดอยากนำกันนะครับผมคลิปหน้าจะได้เมนูแซ่บๆเมนูใดก็รอติดตามรอรับชมครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับสวัสดีครับ